เป็นวิธีการที่ง่ายกว่าตอนครับ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ใช้เพียงแค่ กิ่งอย่างนี้ครับ กับมีดหรือกรรไกรแค่นั้นเองครับ แล้วก็เสียบลงดินครับ เราอยากปลูกตรงไหนเราก็ปักตรงนั้นครับ แล้วก็รดน้ำอยู่ประมาณ 2-3 วันรดทีครับ ตัดยอดทิ้งครับ ให้เหลือข้างหน้าตรงยอดนะครับ เหลือตุ่มๆไว้หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ ตัดให้เป็นปากฉลามครับ นี่ฮะแล้วก็ทำการเสียบครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับแค่นี้เองง่ายๆ หรือบางคนขี้เกียจ จับกิ่งอย่างนี้ครับ จับเลยครับ แล้วก็เอาไปปักลงดินในตำแหน่งที่เราจะปลูกครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้นมะรุมให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาทาน รากถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรกรดี้ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะแนะนำเพื่อนๆครับขยายพันธุ์นี่ฮะเจ้าต้นมะรุมครับ แต่เป็นวิธีการขยายพันธุ์แบบที่ไม่ได้ใช้เมล็ดในการเพาะนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วคุณไม่ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์มะรุม แล้วคุณจะใช้อะไรมันตอนได้เหรอเอาจริงครับตอนผมยังไม่เคยทดลองครับ แต่วิธีการที่ผมจะแนะนำวันนี้ครับก็คือเป็นวิธีการที่ง่ายกว่าตอนครับ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ใช้เพียงแค่ กิ่งอย่างนี้ครับ กับมีดหรือกรรไกรแค่นั้นเองครับ แล้วก็เสียบลงดินครับ เราอยากปลูกตรงไหนเราก็ปักตรงนั้นครับ แล้วก็รดน้ำอยู่ประมาณ 2-3 วันรดทีครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยมีตัวอย่างที่ผมได้ทำการเสียบครับก็คือ 2 ต้นนี้ข้างหน้าครับ ก็เป็นการเสียบเรียบร้อยครับ ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณเดือนกว่าครับ ก็คือ 2 วันรดน้ำทีครับ หรือใครขี้เกียจก็ปักลงดินครับ ซึ่งวิธีการนี้ครับ ผมเจอโดยบังเอิญจากการที่ผมเอาเจ้านี้ฮะ เจ้าก้านมะรุมครับที่ผมตัดครับ เพื่อไปปักเป็นหลักให้กับต้นไม้ครับ สุดท้ายครับหลักที่ปักมันแตกมาเป็นใบเป็นกิ่งเป็นก้าน ผมก็เลยทดลองปล่อยทิ้งไว้ สุดท้ายครับ กลายเป็นต้นมะรุม มันใหญ่กว่าต้นไม้ที่ผมปลูกก็คือเจ้านี้ฮะ นี่ครับคือตอที่เกิดจากการเสียบกิ่งนะครับ เสียบกิ่งแบบลงดินแบบไม่ได้เจตนานะครับ สุดท้ายมันกลายเป็นต้นครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนเพื่อนไปทดลองทำโดยการขยายพันธุ์แบบง่ายๆครับ บางทีเรารอเพาะมันก็ใช้เวลานานครับ บางคนอยากได้กิ่งใหญ่ขนาดแขน ก็ตัดกิ่งขนาดแขนเสียบไปเลยครับในตำแหน่งที่เราจะปลูกนะครับ ซึ่งวันนี้ก่อนที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการเสียบกิ่งนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดเนี่ยฮะ ที่ subscribe ครับ เรามาเริ่มวิธีการเสียบกิ่งดีกว่าครับ ก็คือขั้นตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็คือมีดินครับ อันนี้ในกรณีที่เสียบแบบเพาะชำที่บ้านนะครับ กับอีกอย่างนึงครับที่สำคัญก็คือกิ่งครับ กิ่งจะไซส์ขนาดไหนขึ้นอยู่กับเราครับ ว่าอยากได้ต้นขนาดไหนไซส์ขนาดไหนครับ แต่พอดีว่ากิ่งนี้ผมตัดมานะครับ ก็คือกิ่งมันจะขนาดนี้พอดี ผมก็จะตัดนะครับ แล้ววิธีการตัดครับไม่ได้ยุ่งยากครับ ผมต้องการให้ต้น สูงประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้2คืบครับ ผมก็จะตัดบริเวณเนี่ยข้างบนนี่คือสิ่งที่มันจะแตกมาในส่วนของก้านหรือใบนะครับ ก็คือตัดตรงนี้ครับ ครับกรรไกรเจ้านี้ก็ใช้คุ้มครับนี่ฮะ แล้ว ส่วนข้างล่างนะครับเราอยากจะให้เป็นปากฉลามหรือบางคนบอกไม่เป็นปากฉลามได้ไหมก็ได้ครับแต่ถ้าเราเป็นปากฉลามปุ๊บอะเวลาเราเสียบมันจะง่ายขึ้นกับ2ครับ เวลารากมันแตกครับมันจะแตกบริเวณด้านนี้ครับแล้วก็บริเวณด้านนี้ครับมันจะขยายฐานรากมากขึ้นกว่าเก่าครับแต่ถ้าเราตัดตรงครับรากมันจะเกิดข้างๆคือเอาจริงมันเกิดแบบนี้เหมาะการทำบอนไซครับแต่เราต้องการปลูกเพื่อจะเอาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเราก็เลยตัดแบบนี้ครับแล้วก็เสียบลงเลยครับ นี่ฮะ ไม่ได้ยุ่งยากครับบางคนบอกว่าผมอยากได้ยอดได้ไหมอยากได้ยอดใช่ไหมครับไม่ยากครับเนี่ยผมตัดตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็ปล่อยครับตัดเลยครับ แล้วก็ทำการตัดใบทิ้งครับตัดยอดทิ้งครับ ให้เหลือข้างหน้าตรงยอดนะครับเหลือตุ่มๆไว้หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ ตัดให้เป็นปากฉลามครับ นี่ฮะแล้วก็ทำการเสียบครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับแค่นี้เองง่ายๆหรือบางคนขี้เกียจ จับกิ่งอย่างนี้ครับจับเลยครับแล้วก็เอาไปปักลงดินในตำแหน่งที่เราจะปลูกครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้นมะรุมให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาทานครับ
Wow!
ซึ่งบางคนถามว่ามันจะจริงเหรอมันจะเกิดแตกรากจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างรากให้ดูเลยครับว่า มัน สามารถแตกรากจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอเทเลยกันครับโอ้ยผมกลัวรากจะเสียหายนะครับ แช่น้ำก่อนดีกว่ากลัวรากเสียครับ โอ้ย รากขาดครับ นี่ฮะแต่ก็ยังเห็นนะฮะนี่ฮะรากที่ผมบอกว่าพอเวลาเราตัดเฉียงนะฮะรากเขาจะเกิดมาตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
Wow!
นะฮะราก ตรงนี้ขาดไปครับเนี่ยขาดไปหลายจุดเหมือนกันครับอันนี้ก็ขาดครับ นี่ก็ขาดครับ อ่ะไม่เป็นไรครับก็ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆกันครับว่ามันสามารถแตกรากได้จริงและแตกตามตำแหน่งที่ผมบอกนะครับนี่ฮะก็คือเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปักใหม่ ปุ๊บเดี๋ยวรากเขาก็แตกมาใหม่ครับ
Wow!
ไม่ได้เสียหายครับอันนี้เดี๋ยวจะปักไปให้ญาติครับ ก็ต่อมาครับ ก็มาดูอันนี้ครับอันนี้ผมต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับก็เลยต้องค่อยๆหน่อยนะครับ โอ้ว่ารากเขาจะขาดเหมือนเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเผอิญว่าดินที่ผมใช้ก็คือดินแถวบ้านธรรมดาเลยครับมันก็เป็นดินเหนียวนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้มันจะเป็นดินที่ผสมทรายนะครับ
Wow!
ซึ่งรากเขาก็จะออกมาค่อนข้างดีนะฮะก็จะมีตำแหน่งที่ผมบอกครับแต่อันนี้มันยังไม่ออกข้างบนนะครับมันมาออกบริเวณปลายแหลมนะครับนะฮะ รากถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากครับไม่ต้องเอากิ่งไปแช่น้ำยางข้างล่างครับแล้วก็ปักลงดินแค่นั้นเองครับแต่ข้อสำคัญคือพยายามรดน้ำ2 วันรดทีนะครับอย่ารดทุกวันครับทำไมผมบอกว่าอย่ารดทุกวันเพราะอย่าลืมนะครับว่าในส่วนของมะรุมครับเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างอ่อนครับ เวลาไม้อ่อนปุ๊บเราแช่น้ำนานมันจะเน่าครับแต่ถ้าเกิดน้ำแบบเปียกมั่งชื้นบ้างโอกาสรากเขาจะแตกค่อนข้างสูงครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการที่ผมได้แนะนำเพื่อนทำในวันนี้ครับกับการเสียบยอดมะรุมครับถือว่าไม่ได้ยุ่งยากครับและหลายคนก็สามารถทำได้ลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถทำได้ครับก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอหรือสไตล์ในการนำเสนอของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้เนี่ยฮะที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นเป็นลูกกระดิ่งไปกดที่ลูกกระดิ่งครับเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเพื่อนในกรณีที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเข้าช่องครับก็สำหรับใครอยากให้กำลังใจผมในการค้นเรื่องการเกษตรหรือพาไปดูเรื่องการทำการเกษตรหรือคอนเทนต์อย่างอื่นครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับแล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ